สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่การ์ดเทมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเก็บเลเวลที่ที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งอ่าถามว่าเป็นที่ที่ดีไหมผมว่าก็ดีนะครับ แต่มันต้องมีเทคนิคในการเก็บเลเวลในที่นี้นิดนึงนะครับผมก็คือมอนในที่นี้มันน้อยนะครับผมอ่าแต่มันมีวิธีอยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลืมบอกทางนะฮะก็คือจากการ์ดเทมใช่ไหมปกติเราพวกอโคพวกพีทเนี่ยชอบ save warp กันตรงนี้ เข้าไปปุ๊บเราสามารถเข้าไปคุกหรือ เอฟ สอง ได้ใช่ไหมแต่เราไม่เข้านะครับ เราขึ้นมาด้านบนนะฮะขึ้นมาด้านบนปุ๊บมันจะเป็นคล้ายๆเป็นข้างหลังปราสาทข้างบนปราสาทนั่นเองครับผมมันจะมีทางแยกอยู่สี่ทางครับ ซึ่งแยกไปห้องสี่ห้องนั่นเองนะครับ แต่เป็น map เดียวกันนะอ่านี่ครับผม นี่ถึงที่เก็บเลเวลของเราแล้วครับ ง่ายมากนะครับผมก็คือเป้าหมายหลักๆของการมาเก็บเลเวลที่นี่ก็คือ Dark Frame ครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับเลือดประมาณ แปดพัน กว่าๆนะครับผม อี เอ็กซ์ พี สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ยังไม่กดคูณนะครับ ก็ถามว่าทำไมถึงดีใช่ไหมทั้งที่มอนมันน้อยขนาดนี้นะครับ ก็คือใน map นี้มันจะมีห้องสี่ห้องใช่ไหมครับ ในแผนที่นะฮะก็สังเกตจากแผนที่นะครับ ทั้งสี่ห้องนะครับผมซึ่งแต่ละห้องเนี่ยจะมี Dark Frame อยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวแล้วแต่นะครับมันสุ่มนะครับ แต่ยืนพื้นเลยคือ สอง ตัวนะครับ ซึ่งมันจะเกิดวนอยู่ในห้องนะครับผม หน้าที่ของเราก็คือฆ่า Dark Frame ใช่ไหมครับ แล้ววนหาครับ เดินวนหาในห้องภายในห้องของตัวเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวนให้ดูนะครับ ปกติผมจะวนแบบนี้นะฮะก็คือนี่ครับ วนลงมาปุ๊บอ่าถ้าไม่เจอ Dark Frame เกิดก็คือเดินวนรอบห้องนะครับผมนี่ครับ พวกไนท์พวกครูเนี่ยจะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เพราะเดินไวนะครับผมเราก็เดินวนรอบห้องปุ๊บถ้าไม่เจอใช่ไหมครับ เราก็เดินวนเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีสองตัวแน่นอนนะครับ เกิดแน่ๆนะครับผมเราก็ไปลุ้นเอาแล้วกันว่ามันจะเกิดตรงไหนนะฮะอ่านี่ครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งมันอาจจะเกิดแบบใกล้ตัวเราก็ได้นะครับผมแบบว่าแทงตรงเนี้ยตายตรงเนี้ยแล้วมันก็เกิดตรงเนี้ยเลยนะครับผมอ่าซึ่งถามว่าอ่าห้องไหนนะครับ ถึงจะดีนะครับผมผมแนะนำห้องขวาล่างนะครับ คือห้องนี้ที่ผมอยู่นั่นเองนะครับผมเนื่องจากห้องนี้มันมีพื้นที่ที่เป็นลานกว้างค่อนข้างจะเยอะนะครับครูก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ แถบตรงนี้นะครับ แล้วก็แถบด้านขวานะครับผมอ่านี่เห็นไหมครับ คือดูเหมือนจะไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเกิดแบบว่านี่ครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวได้สามตัวแล้วนะฮะแต่ถ้ามันเกิดแบบรัวๆเกิดใกล้ๆกันอย่างเงี้ย เราจะเวลค่อนข้างไวนะครับผมผมมาเนี่ยตอนเลเวลประมาณสักเจ็ดสิบนะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็อยู่ยาวๆเลยนะครับ อยู่ได้ยันแปดสิบเลยนะครับ ถ้าแบบไม่รีบมากแต่บอกนิดนึงว่าคนค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็คือคนเขาก็มาอย่างเงี้ย ก็มา มีส่วนใหญ่จะเป็น Crusader ด้วยนะครับ มา Holy Cross นะครับ กับ Hunter นะครับ มาเบิ้ลนะฮะ ก็มาถึงปุ๊บก็เบิ้ลเบิ้ล Holy Cross ใส่นะครับ แล้วก็เดินวนนะครับผม อ่า ถามว่าห้องอื่นเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องอื่นนะครับ ห้องนี้ ห้องนี้ผมแนะนำห้องนี้นะ ให้มาเก็บเลเวลนะครับผม เพราะมันเดินง่ายนะครับผม ส่วนห้องอื่นอ่ะ มันจะเดินยากนิดนึง ห้องนี้มันจะมีพื้นที่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับผม มันก็พอเดินได้นะ อ่า ตัวที่สำคัญตัวน่ารำคาญครับ ตัวหนังสือนะครับ ไอตัวหนังสือไลเวิร์ดเนี่ย นี่ครับ อ่า ถ้าเป็นพวกครูไม่เท่าไหร่ก็เดินวนไปนะครับผม อ่า แถมห้องอื่นมันจะมีซอกเยอะหน่อยนะครับ เดินลำบากนะ ไม่เหมือนห้องมุมขวาล่างนะฮะ ถามว่ามันได้ไหมก็ได้นะ อ่า ถ้าเป็นพวกเดินเร็วๆอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวผมไปดู อ่า นี่ครับ มีอลิสให้ด้วยนะครับผม หลักๆนะครับ ในการมาเก็บเวลที่นี่ก็คือ อ่า Dark Flame นะครับ แล้วก็มาริโอเนต มาริโอเนตนี่ออกจะเป็นตัวค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ตัวที่น่ารำคาญยิ่งกว่าก็คือ Wanderer นะครับ อ่า ถ้าเป็นครูก็ Holy Cross ใส่แม่งครับผม หลักๆก็คือเน้น Dark Flame เป็น อ่า เป้าหมายใหญ่นะครับผม ถ้าเจอก็เอา Dark Flame ก่อนนะครับ แล้วก็ภาวนาว่ามันจะเกิดใกล้ๆกับที่เราฆ่ามันนะครับผม เห็นไหมครับ แป๊บเดียว อ่า ส่วนห้องทางขวาบน ขวาบนนี่มันจะเป็นสามห้องเล็กนะครับ ซึ่งก็เดินยากนิดนึง แต่ค่อนข้างจะมีที่กว้างเยอะนะครับผม อ่า นี่เดี๋ยวผมเดินไปขวาบนให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับ มันบอกแล้วมันเป็นสี่ห้องนะครับ เข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะฮะ อ่า นี่ครับผม อ่า เห็นไหมครับ ก็ ก็คือเดินวนรอบ รอบส่วนบนนะครับผม หนึ่งชุดนะฮะ อ่า เดี๋ยวก่อนครับ Wanderer นะครับ ส่งมันไปเกิดก่อนนะครับ โอ้ย เกือบโดนจิ้มวาร์ปแล้วนะครับผม อ่า นี่คือหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็มีวนห้องเล็กอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถามว่าที่นี่เงินดีไหม บอกเลยว่าดีครับผม เพราะผมตอนผมมาอยู่เนี่ยผม กด Holy Cross รัวๆนะครับผม ผมก็ ถามว่าได้เท่าไหร่นะ ผมกดคูณนะ กด bubble gum นะครับผม ก็ได้ครึ่งชั่วโมงประมาณ สองร้อยเค นะครับ ค่าขยะนะ ไม่รวมการ์ดอะไรนะครับผม ขยะล้วนๆเลยนะครับ Holy Cross ผมใช้บูประมาณ สามกล่อง นะฮะ แต่ แต่ผม Holy Cross สองที Dark Flame ถึงตายไง คือถ้าครูแบบจัดสาย Holy Cross แท้มาเนี่ย อ่า Holy Cross ทีสัก แปดพัน เนี่ย ทีเดียวก็ตายจะประหยัดบูมากกว่านะครับ แล้วก็ได้เงินมากกว่านะครับผม ถามว่าที่นี่ขยะอะไรดี อ่าอันนี้เลยครับ Red Frame นะครับกรอบรูปน้ำหนักมันเยอะมากน้ำหนักยี่สิบนะครับแต่ขายได้อันละพันห้านะครับพันห้านี่ยังไม่ โอ ซี นะ โอ ซี อีกประมาณพันแปดหรือสองพันผมจำไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็บีแกนนะครับผม ถือว่าที่นี่เป็นที่ที่เก็บเลเวลที่ดีและหาเงินใช้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่าแน่นอนว่า อ่าถ้าอยากไวๆก็เบิ้ลหรือไม่ก็ Holy Cross นะครับผมอาชีพอื่นก็ได้นะแต่ก็อย่างที่บอกว่าที่นี่ Crusader ทั้งนั้นนะครับผมก็ เดินให้ทันเขาแล้วกันนะครับผมหรือไม่งั้นก็ถ้าเขาวิ่งบ่อยๆเราก็ปักหลักอยู่ตรงห้องนี้นะครับห้องมุมขวาล่างนี้เลยนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดตรงนี้นะครับผมไม่ใช่เกิดตรงนี้มันตายที่อื่นแล้วมันเกิดตรงนี้และที่ตรงที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่กว้างมากที่สุดนะครับในห้องนี้นะครับผม อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันมีเจ้าหนังสืออยู่ในห้องนี้ ลากนะครับลากมันไปทิ้งนะครับผม ลากมันไปทิ้งตรงไหนครับตรงมุมนี้นะครับผม อ่าแล้วเราก็วิ่งนะครับแล้วเราค่อยเดินกลับไปที่อื่นนะครับผม เพราะถ้ามันตายแล้วมันเกิดไงให้มันไม่ตายนะครับให้มันอยู่สิงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เก็บเลี้ยวอย่างสบายใจนะครับผม ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่นะครับที่ผมมาเจอนะครับผมตอนแรกผมก็กลับมาเดินเล่นนะครับแต่เผอิญเพลินนะครับแล้วก็อยู่มันยาวๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้วันหลังผมมาทำซีรีส์บับเบิ้ลกัมที่นี่เอาละกันนะครับผมยังไงก็ ฝากกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ